ทั้งสี่เหล่าทัพ มั่นใจว่าเราจะ มุ่งมั่นแล้วก็ยังคงรักษาอธิปไตยของชาติไม่ว่าจะเป็น สถานการณ์การเมืองจะเป็นอย่างไรนะครับ ฝ่ายกองทัพก็จะดูแลอธิปไตยอย่างดีที่สุดครับแต่ว่าผมก็ฝากท่านว่าขอให้ ไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะล่อแหลมน่าห่วง
ค่อนข้างที่จะล่อแหลม น่าห่วง
สถานการณ์ชายแดนปัจจุบันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่น่าเป็นห่วง ในการนำมาซึ่งการใช้อาวุธซึ่งกันและกันนะครับ ยังไม่มีเหตุรุนแรงอะไร ก็เป็นปกติครับหลังจากที่เราปรับกำลังที่ ที่ช่องบกแล้ว สถานการณ์ทั่วไปก็ปกติเพียงแต่ว่ากำลังทั้งสองฝ่ายก็ยังอยู่ปกติของทั้งสองฝ่ายยังไม่มีอะไรคุกคามที่ที่นำไปสู่การปะทะกัน
คือหมายความว่าเอ่อทางฝั่งกัมพูชาเขาก็อยู่ใน เขตของเขาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ได้ขยับถอยออกไป
ไม่มีครับก็ยังยังอยู่ในเขตใครเขตมัน
แล้วในสถานการณ์แบบนี้หนักใจไหมครับในแบบมองว่าทิศทางต่อไปแนวโน้มต่อไปข้างหน้าครับ
ไม่ไม่ไม่หนักใจครับก็เราก็ต้องแก้ปัญหาไปตามสถานการณ์ ตามเหตุการณ์การเมือง การเมืองก็ทางรัฐบาลก็ต้องต้องแก้ไประดับรัฐบาล ส่วนในพื้นที่ก็ พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยแล้วก็ หลักๆเราก็พูดคุยกันกับ กำลังทหารในพื้นที่ของไทยและกัมพูชาก็พูดกันประจำครับ
การประเมินนี่มีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับว่าถึงจะถึงขั้นรุนแรงนี่มีความเสี่ยงไหมครับ
ขึ้นอยู่กับนโยบายของ ของทางรัฐบาล ของกัมพูชาด้วยครับ
ท่านครับ ในขณะที่รัฐบาลเวลานี้การเมืองของไทยอ่ะไม่ยังไม่นิ่งและก็ยังแปรปรวนอยู่ในลักษณะนี้ ทางกองทัพจะให้เวลาเรื่องเหล่านี้ประมาณ แค่ไหน
คือคือไม่มีผลกับการ ป้องกันอธิปไตยนะครับเรื่องการเมืองก็ <coughs> ก็เป็นเรื่องของทางท่านนายกรัฐมนตรีต้องแก้ไข ในส่วนของการเมืองไป ส่วนกองทัพนั้นดูแลอธิปไตยไม่มีไม่กระทบแยกแยกกันการปฏิบัติอยู่แล้วครับไม่เกี่ยวกัน
แสดงว่าทางท่านแม่ทัพมองว่าในเรื่องของการเมืองถึงจะมีปัญหาอะไรก็ตามไม่ได้ไม่ได้กระทบไม่ได้หนักใจอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ได้หนักใจอะไรครับเราก็ปกป้องอธิปไตย มาตรการตามแนวชายแดนกองทัพกำกับดูแลอยู่แล้วครับ
มีอะไรฝากให้พี่น้องประชาชนในความมั่นใจตรงนี้ครับ
ก็ขอให้พี่น้องประชาชน ตามแนวชายแดนแล้วก็ ทั่วประเทศนะครับได้มั่นใจใน ขีดความสามารถแล้วก็ ความมุ่งมั่นในการปกป้องอธิปไตยของ กองทัพไทยครับ ซึ่งมีการพูดคุยกันตลอดทั้งสี่เหล่าทัพ มั่นใจว่าเราจะ มุ่งมั่นแล้วก็ยังคงรักษาอธิปไตยของชาติไม่ว่าจะเป็น สถานการณ์การเมืองจะเป็นอย่างไรนะครับ ฝ่ายกองทัพก็จะดูแลอธิปไตยอย่างดีที่สุดครับ
เรื่องของมวลชนในขณะนี้ที่มีการเคลื่อนไหว ท่านมี ข้อความหรือมีคำแนะนำอะไรฝากถึงมวลชนไหมครับ
เคลื่อนไหวทางด้านไหนครับที่
ในด้านพยายามที่จะ
ลงถนนนั่นแหละ
ใช่
อันนั้นเป็นเรื่องของการเมืองครับ กองทัพเราไม่ไม่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยว นะครับก็มีเงื่อนไขตรงไหน ส่วนที่เกี่ยวข้องต้องออกมาชี้แจงเองครับ ครับ
ท่านคะล่าสุดอะค่ะที่มีกลุ่มเขมรไปร้องเพลงชาติเคลื่อนไหวทำกิจกรรมบริเวณปราสาทตามเมืองธมอะตรงนี้มองว่าเป็นลักษณะการยั่วยุหรือเปล่าคะ
อ๋อที่ ไม่ใช่เพลงชาตินะครับเป็นเพลงสนุกสนานที่ปราสาทตาควาย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ตาเมืองธมนะครับ ก็เป็นพื้นที่ใหม่ที่ซึ่งทหารทั้งสองประเทศดูแลร่วมกันอยู่แล้วตรงนี้ เราก็เจ้าที่ในพื้นที่ปราสาทก็เข้าไปแจ้งเตือนเหมือนกับที่ตาเมืองธมแหละครับ เราก็ประสานกับทหารกัมพูชาว่าอย่าให้เกิดขึ้นอีก นะครับแล้วก็เป็นของประชาชนครับประชาชนไม่มีอะไร แป๊บเดียวแล้วก็เขาก็หยุดครับครับ
ท่านแม่ทัพก็ท่านมองว่าในสถานการณ์แบบนี้จริงๆแล้วเจตนาของเขาเนี่ยเขามีความต้องการอะไรที่มันเกิดปัญหาชายแดนตรงนี้
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการเมืองมากกว่าครับ ครับคงคงไม่ใช่เกี่ยวข้องกับ กำลังทหารตามแนวชายแดนเพราะว่ากัมพูชาเขาจะปฏิบัติเนี่ยเขาต้องฟังนโยบายของ ผู้นำสูงสุดเขาอยู่แล้วครับครับ
วันนี้มีอะไรพิเศษนะครับอยากให้พูดถึงที่มาว่าทำไมวัดตรงนี้มีความสำคัญอะไรยังไงที่มีความตั้งใจอะไรเป็นพิเศษครับ
อ๋อไม่มีครับผมก็ ภารกิจทางด้านศาสนา ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน ก็เป็นหนึ่งในภารกิจของกองทัพอยู่แล้วครับ เราก็มา มาช่วยมาวันนี้มีญาติธรรมมาถวายพระ ผมก็มาปฏิบัติราชการ ในโซนนี้พอดีก็แวะเข้ามาร่วมเป็น ร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในการถวายพระครับ
อ๋อไม่ไม่ได้หมายว่าท่านเป็นประธานในการเอามาถวายเองนะวันนี้
ก็มีมีเจ้าภาพอยู่แล้วครับ
อ๋อมีเจ้าภาพอยู่แล้ว
ผมเพียงแต่ว่ามามาร่วมกับ กับเจ้าภาพเขาครับ ไม่มีอะไรพิเศษครับ
ท่านคะเมื่อวานนี้ค่ะ ที่ได้มีการพบนายกได้มีการพูดคุยเคลียร์ใจอะไรกันบ้างหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้เคลียร์ใจอะไรครับไม่ได้ทะเลาะอะไรกันก็ตามภาพข่าวแหละครับก็ท่านก็ขอโทษ ที่ตามคลิปหลุดนะครับท่านท่านโทรมาขอโทษในวันแรกแล้ว ครับผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็ทำตามหน้าที่ ท่านก็ทำหน้าที่นายกผมก็ยังเป็นแม่ทัพอยู่ท่านก็ยังเป็นนายกอยู่ ที่ผมไปรับท่านไปต้อนรับท่านทำตามหน้าที่ครับ ไม่ได้ไม่ได้มีข้อขัดแย้งอะไร ครับ
ท่านแม่ทัพครับจริงๆแล้วการตีความเขาบอกว่านายกบอกว่าเป็นคนละฝ่ายอะไรเนี่ยมันทำให้เราคิดมุมมองว่ามีผลต่อการทำงานหรือว่าอะไรไหมครับหรือว่าเป็นเรื่องปกติมองยังไงครับในส่วนตัว
ในส่วนของผมไม่มีอะไรครับผมก็ทำตามหน้าที่ของแม่ทัพ เหมือนเดิมในการปกป้องอธิปไตยครับไม่มีอะไร ขอบคุณมากครับ วันที่มีคลิปออกท่านก็โทรมาก่อนเลยนะโทรมาขอโทษมาขอโทษแล้วก็ คลิปที่ออกนั้นก็เป็นเรื่องการเจรจาของผู้นำประเทศ เอาผลประโยชน์ของบ้านเมืองผมไม่ไม่ไม่ได้ติดใจอะไร แต่ว่าผมก็ฝากท่านว่าขอให้ ไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะล่อแหลมน่าห่วง
ค่อนข้างที่จะล่อแหลม น่าห่วง
ครับส่วนผมไม่ต้องห่วง ผมคือทหารอาชีพอยู่แล้ว ผมจะยังไงก็แล้วแต่ผมก็มุ่งมั่นที่จะปกป้องอธิปไตยเหมือนเดิมไม่มีปัญหาอะไร
ท่านแม่ทัพมารับด้วยตัวเองเลยครับ
ครับครับขอบคุณมาก
ให้กำลังใจนะคะ
นายกเรียกท่านแม่ทัพมารับเองเลยเหรอครับ
อ๋อเมื่อกี้เดินเดินตามกันมาอยู่แล้วก็หาไม่เจอแล้ว
ให้กำลังใจท่านแม่ทัพค่ะ
หัวหัวเลย
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ